สวัสดีครับ การสนทนาทางโทรศัพท์ที่ใช้ภาษาอังกฤษนั้นไม่ยากครับ ยิ่งใช้ก็ยิ่งเก่ง วันนี้ขอพูดถึงกรณีที่ต้องอธิบายเหตุผลที่คุณโทรมาที่บริษัท เพื่อสอบถามราคาสินค้า สมมุติว่าเราจะบอก operator ว่าเราโทรเพื่อถามราคาเครื่องเสียง จะพูดว่า I'm calling about prices for stereos. I'm calling about prices for stereos. I am calling หมายถึงผมกำลังโทรศัพท์ พูดย่อๆว่า I'm calling about หมายถึงเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับ และ prices for stereos หมายถึงราคาเครื่องเสียง สังเกตไหมครับว่าเราพูดในรูปพาหุพจน์นะครับ prices for stereos ไม่ใช่ price for stereo ครับ I'm calling about prices for stereos. เราจะสอบถามรายละเอียดราคาตั๋วเครื่องบินไปกลับฮ่องกง I'm calling about return airfares to Hong Kong. I'm calling about ผมโทรเรื่อง return airfares ราคาตั๋วเครื่องบินไปกลับ to Hong Kong ไปถึงฮ่องกง I'm calling about return airfares to Hong Kong เห็นไหมครับว่าไม่ยากตั้งสติถามช้าๆ ชัดๆ ต้องได้ผลแน่ครับ